สวัสดีครับผมช่อง KK Channel ซึ่งครั้งนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดี ใช่ไหม เราเล่นเกมอะไรดี หน้าจอใหม่ของผม นี่หน้าจอใหม่ หน้าจอใหม่ ที่เพิ่งทำ ถ้า ครั้งนี้เราจะมาสอนโหลดแอปที่เอาไว้ทำหน้าจอนี้แหละ
เกม ROV
นี่ เอ้ยเดี๋ยว
โปรโมทช่องก่อนเถอะ
นี่ อันนี้ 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 ดอกไม้เนี่ย นี่ มีภาพให้เยอะๆเลย ภาพเยอะมาก ถึง100 อันมั้ง ดูสิ มีเยอะๆ อันนี้ก็ยากยาก เนี่ยเอาออกไป อันเนี้ย ออกไปดิ นี่ อันนี้แหละ ยากยาก ใช่ไหม ใช่ไหมทีมงาน
เดี๋ยวออกให้นะ เดี๋ยวออกให้นะ
นี่ เอาอันนี้ เอาอันนี้ ภาพอันนี้แหละ
เดี๋ยวออกให้นะ อย่าเอาออกให้นะ
นี่ เอาที่มันเป็นรูปตารางหมากรุกเราสามารถระบายได้ ดู นี่ ข้างในนี่ มา นี่ดอกกุหลาบ แต่ดอกกุหลาบอะไรเป็นสีอย่างเงี้ย ใครรู้จักไหม ไม่รู้ใช่ดอกกุหลาบไหม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย นี่ อันนี้ก็ง่ายง่าย ใช่ไหม ใช่ไหมทีมงาน ระบายสีกันเลย ใช่ไหม ตรงไหนเห็นไหมอ๋อ ทำไมซ่อน เนียนเนียน ใช่ไหม เอ็ก เฟิร์ส เปิดหน้าต่างสักทีดิ เปิดเลยเฟิร์ส เปิดเลย
เดี๋ยวออกให้นะ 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 เดี๋ยวออกให้นะ
ไม่อะไร อะไร
จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเราไม่ได้ ได้เลยเดี๋ยวพี่เจ้เปิดประตูให้เองนะมาอยู่นี่กันนี่เอง ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วงแม่นะเราอยากกินเราเสียใจเรา
เปิดหน้าต่างใช่ไหม
เดี๋ยวออกให้นะ
ไปก็ได้ จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเราไม่
เดี๋ยวออกให้นะ
มึงเป็นสีได้เนี่ยมึงเป็นอะไร
ได้ ได้เลยเดี๋ยวพี่เจ้เปิดประตูให้เองนะมาอยู่นี่กันนี่เองออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เลยมึงเป็นอะไรมึงทำอะไร
หยุดหน่อย
อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วง
เดี๋ยว
ดิ
แม่นะเราอยาก
ออกให้นะ
เออ
กินเราเสียใจเราไปก็ได้ จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเราไม่ได้
หยุด
ได้เลยเดี๋ยวพี่เจ้เปิดประตูให้เองนะมา
โอ้ my gosh
อยู่นี่กันนี่เอง
โอ้ my gosh
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วงแม่นะเราอยากกินเราเสียใจ
พูดกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้นะ
เราไปก็ได้ จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเราไม่ได้ได้เลยเดี๋ยวพี่เจ้เปิดประตูให้เองนะมาอยู่นี่กันนี่เอง
เดี๋ยว เปลี่ยน เปลี่ยนสี ฟอร์มกัน เปลี่ยนสีฟอร์ม อัน
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
หยุด
อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วงแม่นะเราอยากกินเราเสียใจเราไปก็ได้
เดี๋ยวเอาให้นะ
จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเรา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้นะ
ไม่ได้ได้เลยเดี๋ยวพี่เจ้เปิดประตูให้เองนะมาอยู่นี่กันนี่เอง ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
หยุดกันสักทีดิ
อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วงแม่นะเราอยากกินเราเสียใจเรา
คนไม่นั่นแหละ
ทั้งสองเลยแหละ
จะไปไหนกันกลับมาก่อนโอ้ยประตูล็อกเราเข้าห้องเรา
อยู่ไหนวะ ชิ้นสุดท้ายแล้วถ้าท่านผู้ชมเห็นก็บอกด้วย
อย่ามายุ่งกับข้าวเหนียวมะม่วงแม่นะ
นี่ไง หมายเลข9หมายเลขสุดท้ายแล้วนะ
แม่อย่าทิ้งเราจะผ่าน
อ้าว อยู่ไหน อยู่ไหนวะ มันจะเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ก็ไม่ใช่อยู่ได้
เห็นแล้ว
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สวยไหม นี่ ทุกคนสามารถเซฟได้เลย นี่วิธีเซฟก็แค่คลิกตรงนี้เราก็จะเซฟแล้ว นี่เซฟแล้ว ส่วนสามอันนี้ผมไม่รู้ นี่เยอะมากเลย ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่รีวิวเนี่ยแหละ ถ้าทุกคนเบื่อก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย